ใครที่เป็นกังวลจะมาเที่ยวจีนอยู่จีนหลาย ๆ วัน แล้วอาหารจีนจะกินได้ไหม ต้องมาดูคลิปนี้เลยนะครับ ผมไปอยู่เซี่ยงไฮ้หางโจวอู่เจิ้นหกวันเต็มๆจะรีวิวให้แบบ real ๆ ถ้ามี plan จะไปเซี่ยงไฮ้กดแชร์ให้เพื่อน กด save ไว้ดูแล้วก็ดูให้จบได้เลยนะ เริ่มจากมื้อแรกอาหารบนเครื่องการบินไทย มื้อนี้เป็นบะหมี่ไก่ เอาไปเบาๆหกเต็มสิบก่อนนะฮะ มื้อเย็นไปเช็คอินโรงแรม แล้วก็มาทานอาหารเย็นแบบสไตล์หูหนาน หูหนานก็จะเป็นสไตล์อาหารจีนแบบเผ็ดๆจากพริกสดนะครับ ส่วนตัวผมถูกปากและกินง่ายกว่าหมาล่าครับให้ไปเจ็ดเต็มสิบแล้วก็มาเดินเล่นแถวโรงแรมเจอร้านถังหูลู่แต่ร้านนี้เขากินกระดาษห่อได้เอาไปสามเต็มสิบแปลกเฉยๆแต่ไม่ได้อร่อยอะไร แล้วก็มาต่อกันที่ชามอลลี่อร่อยนะครับผมชอบกินชาคาเมเลียมีวิปครีมมีถั่วแล้วก็ไปต่อกันที่โดรายากิที่นี่เขาทำสดเลือกไส้ได้ด้วย ก็เอาไปเจ็ดเต็มสิบฮะไปต่อกันที่มื้อเช้าโรงแรมผมนอนที่ Four Points Sheraton ต้าหนิงที่เซี่ยงไฮ้นะอาหารเช้าโรงแรมผมชอบทานบะหมี่ที่นี่อร่อยใช้ได้ฮะแล้วก็มาชิมนมเปรี้ยวว้าฮ่า snack จากร้านเซ็กซี่ทีอร่อยดีทั้งคู่ฮะแปดเต็มสิบไปเที่ยวอู่เจิ้นอากาศร้อนไปกินไอติมรสชาติเหมือนลูกอมกระต่ายสไตล์นมนมอร่อยดีอันนี้ไม่ได้กินแต่อยากให้ดูมั่นซื้อทิชชู่เปียกพอตอนจะใช้เพิ่งรู้ว่าเป็นผ้าอนามัยฮะอาหารเที่ยงแถวเมืองถงเซียงใกล้ๆกับอู่เจิ้นก็เป็นอาหารจีนท้องถิ่นพวกผัดผักขาหมูมะเขือม่วงผัดปลาต้มผักกาดดองก็ประมาณเจ็ดเต็มสิบได้เลี่ยนๆมันๆเสร็จแล้วผมก็ไปเดินที่เมืองอู่เจิ้นอันนี้เป็นโซนเก่านะฮะหิวกาแฟก็เลยจัดร้านในคาเฟ่ท้องถิ่นพอทานได้เหมือนร้านกาแฟตามปั๊มบ้านเราอันนี้เป็นขนมรังผึ้งสไตล์ฮ่องกงใส่มากับไอติมอร่อยเลยนะครับแปดเต็มสิบเย็นนี้เราก็จะมาฝากท้องร้านอาหารสไตล์กวางตุ้งร้านกวางตุ้งก็จะสไตล์พวกเป็ดห่านหมูแดงหมูกรอบแน่นอนว่าถูกปากจัดไปเก้าเต็มสิบได้เลยอาหารเช้าที่โรงแรมในเมืองอู่เจิ้นนอกเมืองก็ทานไม่ได้ลำบากก็ถือว่าเป็นอาหารเช้าที่โอเคประมาณนึงเลยเอาไปหกเต็มสิบครับผมวันนี้ผมนั่งรถต่อไปที่หางโจวมื้อเที่ยงก็ไปเที่ยวแถวไร่ชาแล้วก็ฝากท้องแถวนั้นซะเลยคือร้านมันท้องถิ่นมากยอมรับว่าทานยากผักแล้วก็เมนูหลายๆอย่างคุ้นลิ้นเลยฮะร้านนี้ก็ขอให้แค่ห้าเต็มสิบแล้วกันนะฮะแล้วผมก็ไปเดินถนนคนเดินเซียวเหอจีเจคนจีนแนะนำให้ลองฮะผมก็ไม่เคยรู้จักมาเขาบอกชื่อไทยคือลูกฟิกกินเข้าไปมันก็ฝาดฝาดหวานๆแล้วก็เดินเล่นอยู่แถวถนนคนเดินนี่แหละไปเห็นอยู่เมนูนึงน่าลองน่าสนใจชาแตงโมปั่นสดอร่อยนะครับแปดเต็มสิบเหมาะกับอากาศเซี่ยงไฮ้ช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดมากส่วนมื้อเย็นวันนี้ขอจัดเป็นสไตล์หมาล่าแนวแบบฉงชิ่งเนื้อวัวเนื้อแพะผ้าคีริ้วถูกปากถูกคอถูกใจไปสิบเต็มสิบแล้วก็โรงแรมที่ผมนอนที่หางโจวเดินออกมาแค่ร้อยเมตรมีเฮทีจัดไปเลยสามสูตรองุ่นมะม่วงมะระฟังไม่ผิดฮะมะระจริงๆแต่อร่อยระดับสิบเต็มสิบเหมือนกันอาหารเช้าโรงแรม ไอ เอช จี ที่เมืองหางโจวโรงแรม chain นะอาหารเช้าได้มาตรฐานอยู่แล้วผมเริ่มเข้าวันที่สามอาจจะเริ่มเบื่ออาหารเช้าโรงแรมแล้วตอนนี้ในรูปเป็นจุดพักรถระหว่างทางเข้าไปที่เซี่ยงจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำดีมากใหญ่โตสะอาดอย่างกับห้างไปจัดทั้งกาแฟถังหูลู่แล้วก็ใช้เจ็ดเต็มสิบเลยฮะแล้วผมก็เข้าไปที่อาคารพันต้นไปทานร้านชื่อ Walkman อร่อยเลยนะฮะเจอคนไทยเยอะมากอาหารมีหลากหลายครับไส้เสฉวนหูหนานเผ็ดๆถูกปากคนไทยเลยแล้วก็ไปต่อกันที่โคซิน่าไนทีเป็นร้านอาหารสเปนที่คนส่วนมากเขาไม่ได้ทานอาหารสเปนสั่งแค่ชากาแฟแล้วก็ของเพื่อที่จะมาถ่ายรูปให้มัน glam วิวสวยๆประมาณนี้นะครับมื้อเย็นที่เซี่ยงไฮ้ผมไปทานแถวเวสต์หนานจิงชื่อว่าร้านซีซั่นก็เป็นร้านอาหารจีนที่หลากหลายนะครับมีผัดกะเพราด้วยแล้วก็มีสไตล์แบบยำขนมจีนเป็นรสชาติแบบบ้านเขานะอร่อยนะครับแปลกๆดีตอนนี้ผมก็เริ่มมีอาการคิดถึงอาหารไทยแล้วมาลองชิมชาชื่อร้านแปลกๆโนเยเย่โนทีไม่รู้อ่านถูกไหมนะรสชาติก็แปลกเอาตรงๆไม่ค่อยอร่อยมาเข้าสู่วันที่ห้าตอนเช้าผมไปจิบกาแฟสุด glam ที่เตอร์ตีนเดอร์มาโซกาแฟจืดมากนะแต่ร้านสวยแก้วก็มีหมีเกาะด้วยไปต่อกันที่เซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์เจอชีชาหรือว่าเฮทีอีกแล้วลองเมนูใหม่กดดูจากในเมนูว่าเป็นชาแบบอินเดียหอมนุ่มอร่อยมากเลยฮะมื้อเที่ยงเป็นร้านยากิยากิอาหารจีนสไตล์สิงคโปร์แอบมีผัดกะเพราให้กินอีกแล้วชอบวันนี้ฮะตับผัดพริกให้ไปเจ็ดเต็มสิบได้เลยระหว่างตะลุยดิสนีย์หิวครับแต่ยังไม่อยากกินข้าวเย็นฮอทดอกไปก่อนห้าร้อยบาทโคตรจะแพงแล้วก็มากินข้าวเย็นแถวโรงแรมชื่อว่าร้านบลูฟ็อกนะครับอาหารเป็นพวก western สเต็กเนื้อผมเฉยๆนะแต่ว่าค็อกเทลอร่อยมากแล้วก็เสิร์ฟมาได้สวยน่าถ่ายรูปสุ สุดๆ วันสุดท้ายแล้วไปที่เลโก้แลนด์ไปลองชิมชิมไอติมฮะกลางๆไม่ได้โดดเด่นเอาไป หก เต็ม สิบ ได้ ส่วนมื้อเที่ยงก่อนกลับก็ไปส่งท้ายกันที่ร้านซูติมซำจริงๆผมว่ามันน่าจะอร่อยนะพวกบะหมี่มันปูเสี่ยวหลงเปาแต่ว่าผมน่าจะเต็มกลืนอาหารจีนมา หก วันแล้วครับมันก็จะประมาณนี้นะครับคือก็สลับสลับสไตล์อย่าไปกินแบบเดิมซ้ำๆแล้วพอ flight ถึงไทยต้องรีบไปหาร้านส้มตำที่หายคิดถึงก่อนละครับ